สวัสดีค่ะเรียกท่านผู้ชมกินข้าวด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวกันหนูไหม พูดดิ
กินข้าวกับหนูไหม
มีพรีเซนเตอร์กินกับอะไรเอ่ย น้องข้าวโพดกินกับอะไรเอ่ย
กินกับไข่
ไหนโชว์ดิโชว์ ไข่ปิ้ง กินกับ
แห้งฟ้าวแห้งแซ่บเนาะล่ะ
กินก่อน
เป็นเด้ แห้งงามนั่น
ให้กินก่อน เขาเขาเศร้าสำคัญให้ต้องให้กินก่อน
ให้กินก่อน เที่ยงจักได้กินหรือบ่ได้กิน
แมน เลิก
เพราะว่าที่เริ่มเรียน
เลิกเรียนยามไหนแม่หนูหิวข้าวซื้อบ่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 บอกหิวข้าวหรอกให้แต่ซื้อของกินของก็เลยลองเบิ่งซื้อข้าวมาให้กินตอนเลิกเรียน
มันในอันนี้มันในอัน ฟังเรียนน้ำเที่ยง
เออ
แล้ววันนี้ก็ถือว่าใส่ใจกิน หิว
แม่นหนูก็เลย ต้องบังคับเขาอาหารเช้าไง
ก่อน ว่าถ้าตัวเล็กเข้าไปย่างมา พ่อใส่น้ำน้ำได้ไหม เรียนไป
เลิกเลิกบ่ายสามมามาหับนี่คือหนูต้องเอาข้าวเหนียวไก่ปิ้งอะมาให้ไว้ละสองไม้กับข้าวเหนียวห่อหนึ่งเพราะว่าลูกหนูเรียนพิเศษไง
ที่
จ้ะ
ถ้าเรียนพิเศษก็บอก
อ่าพันสองห้าสิบ
มันต้องจะมันอนุบาลอยู่แล้วว่า
หนูให้เรียนตั้งแต่อนุเออเรียนตั้งแต่ปหนึ่งปหนึ่ง อันนี้ขึ้นปสองเหรอ แล้วก็สอนดีได้แม่
ว่า นี่ล่ะที่ว่าอยากหามาเรียนหนังสือเพราะจะมันไกลไปแล้วเขาต้องหาเรียน
เออให้เขาใหญ่ใหญ่กว่านี้ก่อนแต่ตอนนี้เขาต้อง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 จี้ตอนนี้เขาต้องจี้ก่อนเพราะว่ามันยังน้อยถ้ามันใหญ่ขึ้นมาก็ปล่อย
เพราะว่าก็คือว่าเอามาเรียนอย่างที่มันมีที่เรียนก็เรียนไป
อืมนี่ก็อ่านหนังสือได้ได้แล้วเด้เนี่ย
มาที่ว่าอยากเอามาหาเรียน
ก็เหลืออีกนิดเดียว
ก็มีอีกมีเผ็ดมัน
อืม
ไม่อิ่มก็กินให้หมดสิเดี๋ยวน้อยเดียวอะทำไมอ่ะแค่นั้นกินไม่หมดอ่ะกินมาตั้งนานแล้วอ่ะ กินให้หมดเดี๋ยวหน่อยเดียวเอง แม่จะซื้อเขาเรียกอะไรนะวอลเกิลเหรอ น่ะไปซื้อกับคุณครูเออไปซื้อกับคุณครูเดี๋ยวแม่เอาเงินให้
ช็อกเกิล
หนูกินให้หมดก่อน
คนสวยเรียนนี่เหมือนกันเหรอคะ
จ้า อยู่อยู่ปะไหน
เอาถึงเรียนเรียนนี่แหละคนนึง
อันอันนี้ขึ้นปสองแล้วจ้ะ
โอ้นายมาจากไอ้ หลังเขาเป็นเรียน
บ่ เอามาเรียนนำกันนี่ล่ะมันก็สอนดีอยู่
แต่ไปเรียนล่ำคือเก่าวะ
ฮะ
ไปเรียนล่ำคือเก่าวะ
อ่าล่ำน่ะครูไอ้ยกเลิกก่อน
แต่โรงเรียนนี่เพิ่นมีบ่
หนูบ่รู้คือกันถ้าเป็นอยู่โรงเรียนนี่มีหนูก็จะให้ล่ำปกติ
ถามได้เด้อถามไปย่ายนั่นได้เด้อ
อืม
จ้าจ้า
ตามน้ำ
เอาถึงมีคนนึงนี่แหละยังไงบอกย่ายนั่นได้เด้อแต่
<laughs> จ้ะ หนูเอาข้าวห้อยห้อยไว้
เมื่อแต่เราเอาน้ำไว้อ่ะ
อ๋อหนูไม่ได้เอาน้ำมาเหรอไม่เป็นไรเราไปซื้อที่นู่นก็ได้หนูเอาน้ำมาไหม งั้นก็ไปซื้อเอาลูกทำไมหนูไม่เอามาน้ำที่บ้านมีตั้งเยอะไปไม่เป็นไรห้อยห้อยของไว้ ห้อยของไว้เดี๋ยวแม่พาไปซื้อน้ำ
ขอบคุณ
เอาไหนอะหนูหนูมากับใคร
เอาสองคนนั้นใช่ไหมอ่ะ
อ๋อโอเค
แม่ผู้ชายคนนั้นเหมือนเพื่อนกันเลยอ่ะ
เออก็เพื่อนกันนั่นแหละลูกไปเอาเอาห้อยไว้ลูก
แม่อีกอันนึงอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ห้อยไว้ไปแม่พาไปซื้อวอลเกิลลูกเสือไปลง
อืม
มาหนูเอาเงินจากกระเป๋าแม่เร็ว หนูเอาเงินจากกระเป๋าแม่หน่อยเงินเงิน
หนูจะไม่หยอดเหรียญหรือว่าหยอดแบงก์ก็ได้
เอาแบงค์ไปซื้อวอลเกิลก่อน เออไป ยี่สิบ ไปซื้อวอลเกิลก่อน มามาฝั่งนี้ลูก ต่อแถว มาต่อแถวก่อน มาต่อแถวก่อนมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มันจะได้ไปทำงาน ซื้อวอลเกิลแล้วก็ ซื้อซื้อวอลเกิลแล้วก็ไอ เดินไปตรงนี้ก็ได้นะสวัสดีคุณครูสวัสดีค่ะ ไปไปซื้อวอลเกิลไปซื้อวอลเกิลก่อนลูก สวัสดีค่ะสวัสดีไปซื้อวอลเกิลลูกไป ไปซื้อวอลเกิลเร็วๆ
ไม่เลี้ยวใส่ไปเหมือนกัน
ไปซื้อวอลเกิลเร็ว ไปซื้อน้ำด้วย โอเคค่ะท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ